มันจะหลุดหรือเปล่าวะ <laughs> วันนี้สามรอบ ตะกี้เรียก <laughs> พระพวกทำบุญ ก็มีคนทำมา โทรศัพท์กูเป็นเหี้ย ไอ้ ขอโทษ ขอโทษ วันนี้ยอมรับแม่งหลุดว่ะ สวัสดีครับ คุณโกสิทธิ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โกสินทร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ยอมรับว่าหลุดจริงๆ นะ เลิฟสเกิร์ต น้องตั๊ก มา เดี๋ยวใครเข้ามาก่อนนี่ได้ก่อนเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะประมูลพระเนี่ย จะประมูลพระเนี่ย เอาเงินไปทำบุญวัดบ้านแจ้ง ทำบุญกล้วยปากพนัง วันนี้จะทำบุญเอาเงินไปวัดบ้านแจ้งได้เท่าไหร่เท่านั้น แต่อีกคนที่ยังไงก็ขอบคุณมากนะ คนที่ร่วมทำบุญมาแล้วไม่ได้คิดอะไรนะ สวัสดีก๊อฟชุมพร ขอบคุณที่ร่วมทำบุญแล้วนะครับ ขอบคุณมากน้อยไม่เป็นไรนะครับ อย่าซีเรียสนะครับ อย่าซีเรียส ก็ทำบุญได้บุญ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ธรรมดา ถึง 100 เดี๋ยวบอกเลยเนี่ย วันเนี้ยต้องได้ของเด็ดเนี่ย เซ้งรางเหล็ก สวัสดีครับ รักพงษ์ วันนี้เฟซบุ๊กผมแม่งเป็นหาอะไรไม่รู้ตั้งแต่เช้าเนี่ย โควิด ไอ้ไม่ใช่ ไอ้อะไรแม่งมาตามสุภกิจ แบงค์ ณ เมืองอินทร์ สวัสดีครับ แบงค์ สวัสดีครับ มิสเตอร์ที สวัสดีครับ ท่านครับ <laughs> มิสเตอร์ทีตามผม ขอบคุณมากครับ มิสเตอร์ทีครับ เดี๋ยวเราจะเอาเงินไปทำบุญที่วัดบ้านแจ้ง วัดหลวงปู่หน่ายนะครับ ขอบคุณครับ มิสเตอร์ที ขอบคุณ กราบขอบคุณมิสเตอร์ทีเป็นอย่างสูงนะครับ ที่รักน้องคนนี้ตลอดนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ นะครับ วันนี้ไม่ค่อยได้ติดต่อ อย่าโกรธผมนะครับท่านครับ <laughs> มา วันนี้เรามาประมูลพระเล็กๆ น้อยๆ เอาไปทำบุญที่วัดบ้านแจ้ง หลวงปู่หน่าย อินทสีโลนะครับ นี่ๆ วันนี้ครับ อ่ะ ให้ดูเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่น 4 นะครับ รุ่น 4 นะ รุ่น 4 ที่ว่าเรียกว่ารุ่นนิยมนะ รุ่นนิยมเนี่ยนะครับ ผมอยากได้เงินไปร่วมทำบุญที่วัดบ้านแจ้ง แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นี่ ผมมีอยู่สองเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่พิเศษมากเลย สมัยก่อนอาจารย์รักษณ์ศรีเกตให้มานะครับ รักษณ์ศรีเกตให้มา กะไหล่ทองนะครับ ถ้าจะถามว่ากระไหล่ใหม่ไหม ผมน่าจะอาจารย์ลักษณ์มา20กว่าปีละ นะ20กว่าปีละ นะครับ20กว่าปีแก่ๆนะครับ วันนี้เราจะรับรองได้ว่าแท้ทุกเหรียญนะครับกระไหล่ทอง นะครับ ผมจะประมูลเอาเงินไปช่วย ไปกฐินไม่ได้ช่วยหรอกกฐินวัดบ้านแจ้งนะครับ เหรียญนี้นะครับผมตั้งประมูลไว้ที่ 10,000 บาทนะครับใครให้มากกว่าตรงนี้นะเอาไปเลยนะครับ 10,000 บาท รับรองได้ครับว่าแท้ 1,000,000% นะครับ แท้ 1,000,000% นะครับ ทุกบาททุกตังค์รับรองได้ว่าไปทำบุญที่วัดบ้านแจ้งนะครับ 10,000 บาทผมตั้งไว้ในพระผมมีเยอะแยะนะเยอะแยะ นะครับ ใครพร้อมก็ประมูลมาแล้วกันนะครับใคร ผมให้เวลาแค่20 นาทีพอ นะครับเราไม่ต้องคุยเล่น นะครับ 10,000 บาทนะครับ แบงค์หน้าบางอิน 10,000 บาทนะครับแบงค์หน้าบางอิน 10,000 บาท นี่คือเหรียญหลวงปู่นายนะเชื่อไหมผมเก็บมาผมโคตรหวงเลยนะ ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่นถามจารักษ์ศรีเกตเลย นะครับผมเก็บมาอย่างหวงเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาเงินไปทำบุญที่วัดบ้านแจ้งหลวงปู่นาย นะครับ 11,000 บาทครับคุณโกศินทร์ขอบคุณครับคุณโกศินทร์ นะครับรับรองได้ครับเชื่อผม บาทหนึ่งก็ไม่เอาเข้ากระเป๋าเซลล์หนังถ้าเอาเข้าให้ตายหาตายโหงเลย นะครับสวัสดีครับใบเฟิร์น นะครับ 11,000 บาทใบเฟิร์นแอดมินดูด้วยนะแอดมินนะครับ โถ ไอ้ก๊อฟมันรู้ 11,000 บาทนะครับปัจจุบันเนี่ยราคามันไปเกือบ 15,000 12,000ขอบคุณครับก๊อฟชุมพร ในเมื่อเร็วๆนี้นะราคามันไปถึง 14,000 15,000นะครับแต่วันนี้ผมจะเอาเงินไปทำบุญที่วัดบ้านแจ้งนะครับวัดบ้านแจ้ง นะครับ ใครจะรู้ว่าผมหวงขนาดไหนนะครับ ขอเวลา ใบเฟิร์นสรุปเวลาใบเฟิร์น เดี๋ยวให้แอดมินผมสรุปเวลาแล้วกัน พอดีไม่ได้ดูเวลานะครับตอนนี้ 12,000 บาทอยู่ที่ก๊อฟชุมพรนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสวัสดีครับพระแพงสวัสดีครับ 15,000 บาทครับขอบคุณครับคุณแบงค์ครับขอบคุณครับ เหรียญนี้จารักษ์ศรีเกตให้ผมนะครับให้ผมนะครับเหรียญแท้ 100% ผมรับประกันเก๊เนี่ยเอาตีไปฟาดหน้าอาจารย์ลักษณ์เลย <laughs> นะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ไปทำบุญที่วัดบ้านแจ้งวัดหลวงปู่นายเรานะครับ หลวงปู่นายยอดเกจิอาจารย์นะครับประมูล แล้วนี่ไม่ใช่กระไหล่ทองใหม่นะดูเพื่อนเพื่อนดูนะครับ หาแบบเนี้ยไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับผมก็ไม่รู้ว่ากระไหล่ยุคไหนนะครับแต่ว่าสุดยอด นะครับ เดี๋ยวใบเฟิร์นดูหน่อยนะแล้วก็ถ้าพร้อมนับใบเฟิร์นนับเลย นะครับใครได้ไปถือว่าโชคดีมาก 15,000 บาท นะครับ 15,000 บาท ตอนนี้ 15,000จากคุณแบงค์ขอบคุณครับคุณแบงค์ เอางี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับไม่ต้องเสียเวลา เอาถ้า เอาไง นับเอาไปเฟิร์นเล่นเลย 15,000 บาท เราก็เล่นเราก็ไลฟ์ไม่ค่อยเป็นนะครับเอางี้ขอเวลา ให้ใบเฟิร์นนับแล้วกันใบเฟิร์นนับเลยใบเฟิร์นตอนนี้อยู่ใน Facebook นะ ขอไม่ต้อง5 นาทีละเอาแค่3 นาทีพอ นะครับ หลวงปู่นายอินทสิโลนะครับนี่เหรียญประสบการณ์นะครับเหรียญประสบการณ์ เหรียญประสบการณ์นะครับ รับรองได้ไม่มีผมไม่เคยไปทำกระไหลใหม่ นะครับ 15,000 บาทไปทำบุญที่วัดบ้านแจ้งร่วมกับผมนะครับ ครับ นับถึง10พอไปเฟิร์นนับเลย ได้คะแนนแค่นั้น ขอบคุณคุณแบงค์นะครับใคร รับรองคุณเนี่ยเดินจนรองเท้าสึกก็หาไม่ได้ นะครับ เนี่ยผมยังมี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  นี่ผมยังมี คือพวกนี้คือเหรียญเนื้อนวะโลหะนะครับไม่มีการ เขาเรียกเนื้อสำริดนะไม่มีการไปทำใหม่หรอกครับ โอ้โห ผมนี่จัดแม่ง ไม่เป็นไรนะครับ ทำบุญครูบาอาจารย์เรานะครับครูบาอาจารย์เรา 17:26กูไม่ได้ดูเวลาใบเฟิร์นดูนะถ้านับได้นับไปเลยทำบุญแค่นั้นเองครับผม 15,000 บาทนะครับ จะหาได้ที่ไหน นะครับ จะหาได้ที่ไหน7ครับนับไปเลย นะครับในอาจารย์ประเวศนะอาจารย์ประเวศปะคงเอียดนี่เป็นอาจารย์ผมนะครับสักยันต์ให้ผมนะครับ นะครับโอเค แล้วครับเอา16,000 บาทครับคุณโกศินทร์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับหลวงพ่อ หลวงพ่อช้างนี่หลวงปู่นายอินทศิโลบ้านแจ้ง เอาเงินไปทำบุญหลวงพ่อ 16,000 บาท ใบเฟิร์น16,000 บาทแล้วให้เวลาเขานะหลวงพ่อ20,000 บาทหลวงพ่อช้าง20,000 บาทครับ หลวงพ่อช้างหลวงพ่อช้าง20,000 บาทลูกบางประกงครับ ขอบคุณครับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อขอบคุณมากครับ รับรองได้ว่าทุกบาททุกสตางค์ทำบุญครับหลวงพ่อเชื่อผมเถอะเชื่อ ลูกศิษย์คนนี้ หลวงพ่อช้างทำบุญ20,000 บาทนะครับหลวงพ่อช้างครับ ไม่ใช่หลวงพี่ไอ้ห่าใบเฟิร์นหลวงพ่อมึงหลวงพี่บ้าเลย หลวงพ่อช้าง หลวงพ่อช้าง20,000 บาท10ครับ อ้าวสรุปอันนี้อยู่ที่หลวงพ่อช้าง วัดจุกเชิญนะครับก็ขอต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากมากนะครับที่หลวงพ่อร่วมทำบุญในวันนี้นะครับหลวงพ่อช้างครับ ผมลูกศิษย์หลวงพ่อนะครับวันนี้หลวงพ่อมาช่วยทำบุญ ขอบคุณมากครับหลวงพ่อ โอเคจบ20,000 บาทหลวงพ่อช้างทำบุญ จริงๆแล้วอันเนี้ยผมจะให้หรือเปล่าเนี่ย แหม ผมโคตรหวงเลย อันนี้ผมตั้งไว้ 12,000สาบานได้นะรับมาจากมือหลวงปู่นายเลย ถ้าไม่ได้รับจากมือหลวงปู่นายกูตายหาตายโหงเนี่ยมา ตั้งไว้12,000เนี่ยรูปถ่ายหลวงปู่นายวันแจ้ง ตั้งไว้12,000ใครพร้อมก็มานี่ ทำบุญวัดบ้านแจ้งแค่นั้นเองนี่ ผมรับมาจากหลวงปู่นายเลยครับเนี่ยตั้งไว้12,000แค่นั้นเองอย่าสนใจนะว่าเรื่องราคานะครับ ผมขอบคุณครับคุณโกศินทร์ครับขอบคุณครับ ถ้าวันนี้เสียวันหนังโกหกนะขอให้เสียวันหนังขอให้ชิบหายไปป่วงแต่ถ้าผมไม่โกหกนะก้อยผมเจริญรุ่งเรือง นี่รูปใบเนี่ยรับจากหลวงปู่นายสมัยหลวงปู่นายยังมีชีวิตอยู่นะครับ เนี่ยวันนี้จะทำบุญละหลวงปู่นายผมตั้งไว้ราคาที่ 12,000 บาท นะครับผมให้เวลา3 นาทีพอ3 นาทีครับ นะครับใครเอาไปเลย นะครับ แอดมินดูด้วยแอดมิน 12,000 บาท นะครับไม่มีโกหกคำเดียวศิษย์มีครูหมูมีมันหลวงปู่นายเป็นศิษย์เป็นอาจารย์องค์แรกที่สักหมึกให้ผมนะครับสักหมึกให้ผม วันนี้เราจะทำบุญเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะ 12,000 บาท เอาเราให้เวลา แค่2 นาทีนะใบเฟิร์น ถ้าไม่มีเรา ปิดเลยนะ ไม่มีเราเก็บ ใบเฟิร์น 12,000 บาทมีใครเพิ่มไหม ขอเวลา เหลืออีก1 นาทีครึ่งครับ เชื่อผมคุณค่าเนี่ยมันมีมากกว่า ราคาของนะครับของนี้มีค่าขอบคุณครับหลวงพ่อครับ ขอเวลานิดเดียวหลวงพ่อโอ้โหหลวงพ่อเราเล่นตามเกมหลวง <laughs> ใบเฟิร์นเหลือ1 นาที นะครับ เนี่ยหลวงพ่อดูเนี่ยเลี่ยมแบบโบราณโบราณเลยเนี่ยเลี่ยมแบบโบราณเลยเนี่ย โอ้โห ถ้ารับถ้าโกหกแม้คำเดียวนะให้หลวงพ่อช้างลงโทษผมเลยเนี่ย เราเอาเงินไปทำบุญหลวงพ่อวะพระ15,000 บาท ทุกบาททุกสตางค์ทำบุญวัดจุก วัดบ้านแจ้ง 100% หลวงพ่อช้างนี่ท่านกสิทธิ์หลวงปู่นายอยู่ละสายครับ นะครับ อันนี้รับผมเนี่ยเป็นคนรับมาจากมือหลวงปู่นายเลย รับจากมือเลยนะครับ รับจากมือเลย อย่างรูปเนี้ยนะผมไปขยายรูปใหญ่อยู่ที่บ้านผม ปิดครับปิด อยู่ที่หลวงพ่อช้างนะครับ ขอบคุณนะหลวงพ่อครับ ปิดครับปิดครับโอ้โห หลวงพ่อช้างครับกราบขอบคุณหลวงพ่อผมเรื่องตังหลวงพ่อรู้ผมอยู่แล้ว <laughs> รู้มือกัน <laughs> หลวงพ่อครับนี่ไปทำบุญวัดบ้านแจ้งอันนี้คือเหรียญรุ่นแรกแต่ว่าอยากจะเก็บไว้ก่อน <laughs> เหรียญรุ่นแรก ผมมีอยู่2เหรียญราคาสู้เหรียญรุ่น4ไม่ได้นะ น่า เหรียญรุ่นแรกปี12สร้างที่วัดพฤกษวรรณ ผมซื้อมา10,000นะครับซื้อมา10,000 บาทแต่ก่อน เอา วันนี้หลวงพ่อช้างทำบุญให้ผม10,000 บาทหลวงพ่อช้างเอาไปเลย ไปทำบุญที่วัดจุกเจอด้วยกันหลวงพ่อได้ว่าทำบุญที่วัดบ้านแจ้งด้วยกันหลวงพ่อผมให้หลวงพ่ออันหนึ่งเช่ามา10,000 บาท เชื่อผมเถอะ เหรียญรุ่นแรกอันนี้ผมให้หลวงพ่อช้างนะ ถ้าหลวงพ่อช้างตอบรับผมให้เลยครับหลวงพ่อไม่ตอบรับผมไม่ให้นะ <laughs> อ่ะหลวงพ่อจะเอาเหรียญไหนก็ได้อ่ะ เหรียญรุ่นแรก อ่ะได้เลย หลวงพ่อช้างเอาเลยนะนี่เหรียญรุ่นแรกออกวัดพฤกษวรรณวัดพฤกษวรรณก็คือหลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับเหรียญมีจานทุกเหรียญขอบคุณครับหลวงพ่อวันนี้เราได้เงิน 3-4 หมื่นแล้วที่เราจะไปทำบุญที่วัดบ้านแจ้งนะครับวัดบ้านแจ้ง นะครับไม่มีโกหกครับรับรองได้ แหม2 เหรียญนี่ขอเก็บหน่อยได้ไหมนะ มันไม่มีแล้วเนี่ยมันเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ <laughs> ครับ ครับหลวงพ่อเอาไป ผมเอาไว้อันเดียวพอผมซื้อมา10,000ก็ให้หลวงพ่อไปไม่เป็นไร นี่ ขอบคุณหลวงพ่อที่เมตตานะครับเอาเงินไปทำบุญหลวงพ่อสุดยอดแล้ว ดีนี่หลวงพ่อบอกเชื่อคนจริงมากกว่านี่ ผมไม่มีครับเรื่องตังเรื่องอะไรไม่มี ถ้าไปโกงพระโกงอะไรมันเขาเรียกว่าเลวระยำ เขาเรียกว่าเลวระยำนะครับอย่างนั้น นะครับเนี่ยอันนี้ผมอยากจะให้หลวงพ่อแต่ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกับหลวงพ่อนะ นี่ ทับตะกรุด กระไหลทองโอ้โห เดี๋ยวค่อยคุยกับพ่อ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาต ขอบคุณหลวงพ่อที่ติดตามนะ หลวงพ่อครับ เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ประเวศคงเอียดอาจารย์ประเวศคงเอียดที่เป็นคนที่สักยันต์ให้ผมเนี่ย ท่านโทรมาบอกว่าเฮียเสีย ผมเป็นลูกศิษย์จริงๆสมัยก่อนผมก็เป็นนักเรียนสมัยก่อนผมเป็นนักเรียนผมไปสักยันต์กับท่าน นะครับแล้วก็ท่านก็เรียกผม ไม่ได้เรียกอะไรแต่เมื่อวานโทรเฮียเสีย อาจารย์จะอาจารย์ประเวศโทรมาเองเลยอาจารย์จะทำกฐิน นี่ผมบอกได้เดี๋ยวผมร่วมด้วย นะผมร่วมด้วยแล้วก็ผมก็จะหาปัจจัยไปร่วมได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะอาจารย์แกก็ดีใจผมก็ดีใจนะครับผมก็ดีใจนะครับแต่ดีใจจริงๆนะครับแต่ว่า ยอมรับว่าดีใจ แล้วก็จะคิดยังไงจะหาตังค์จริงๆผมถวายสักแสนก็มันก็ได้มันก็ไม่นั่นนะแต่ว่าเอาเงิน มาแบ่งให้คนอื่นร่วมทำบุญดีกว่านี่แต่อันนี้ขายไม่ได้นะอันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้ FC ให้มา FC ให้มาอันนี้ FC ให้มานะอันนี้ทำบุญไม่ได้ FC ให้มาจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้รับจากหลวงปู่นะแต่ FC ให้มาเขาบอกเขาศรัทธาในตัวผม นะเขาให้มาผมก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับต้องเก็บเอาไว้นะครับ โอ้ผมมีเนี่ยหลวงพ่อบัตรเนี่ยวัดสตือเนี่ยโอ้แชมป์โลก เนี่ยพระผมเยอะมากโอ้โหใครไม่รู้เนี่ย ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหพระทองวัดก้อนแก้ว ยังมีเยอะเนี่ยพระแจ๋วโพเฉลิมรัก แต่วันนี้เนี่ยนะครับ ก็ นะครับนี่พ่อดิ่ง หลวงพ่ออาจารย์คึ้มวัดคลองสวนสร้าง นะครับรูปไม่มันหลวงพ่อช้าง ทำบุญมาแล้วครับอันนี้ครับผมสาบานได้เลยนะครับรับมาจากหลวงปู่นายอินทศิโล วัดบ้านแจ้งนะวันที่ผมไปสักยันต์กับท่านนะครับสักยันต์กับท่าน นะครับวันนี้ นะครับผมไปทำบุญ นะครับเนี่ยจริงๆผมน่าจะเก็บไว้แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราเอาเงินไปทำบุญ นะครับหลวงพ่อช้างท่านก็มีพระคุณกับผมเยอะๆนะครับพระคุณนะครับแบ่งไปให้ นะหลวงปู่ให้หลวงพ่อช้างเนี่ยหลวงพ่อช้างก็ไปไว้เลยนะเหรียญเนี่ยล็อกอันเนี้ยรับจากมือหลวงพ่อจริงๆนะครับรับจากมือหลวงปู่เลยหลวงปู่ นะหลวงปู่นายอินทศิโลผมอยากจะเก็บเอาไว้แต่ว่าดีครับเอาไปทำบุญ วันนี้ได้ละ 3-4 หมื่นบาทนะครับ ก็พอใจใน หลวงพ่อเดี๋ยวสักพักขออนุญาต สักพักขออนุญาตโทรไปหานะ สักพักขออนุญาตโทรไปหา นะครับพระเยอะแยะ ก็วันนี้ก็เราก็ร่วมทำบุญกันมาตรงนี้แล้ว ตีราชบุรีบูชาเท่าไหร่มันไม่มีแล้วครับเราก็แจกอ๋อนี่ครับคือตะกรุดพ่อแจ๋แล้วก็แหวนเดี๋ยวจะให้ดูเล่นๆก็ได้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะได้ FC ถามมา อันไหนทำบุญคือทำบุญนะเว้ยแต่อันไหนส่วนตัวคือส่วนตัวนะไม่เกี่ยวข้องกัน นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส ทำบุญไว้ทำบุญไว้เถิดแล้วจะเกิดผล นี่แหวนพ่อแจ๋โพเฉลิมรักษ์นะครับเหรียญแหวนเนี่ยซื้อไอเบียร์หลังศาลมา 4-5 หมื่นบาทฮะประมาณ 50,000นะถ้าผมจำไม่ผิด แหวนลงยาตะกรุดดอกนี่ก็ซื้อมา 50,000ตะกรุดพ่อแจ๋ นะผมเป็นคนที่พูดชัดเจนนะไม่มีโกหกเสียเวลาโกหกเพื่อ ไร้สาระ นะครับนี่พ่ออ๋อยวัดไซ สวัสดีครับ อาจารย์ประมวลยอดวรบสวัสดีครับสวัสดีครับจอร์จลพบุรีสวัสดีครับ เยอะมากภาพผมเยอะมาก นี่ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีโถบ้าเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดิไม่มีคำว่าโกหกแม้แต่คำเดียวเนี่ย อ่ะดูกล่องก่อนดูกล่องก่อนดูกล่องก่อน สมัยนู้นน่ะ ซื้อมา2,100ซื้อมาตอนไหนวะกูจำไม่ได้เนี่ย พระกิ่งชินนวโร219อาจารย์นำจำนวนสร้าง180องค์ซื้อไอ้หมึกไม่ได้ซื้อไอ้หมึกมา400,000นะกูเขียนไว้400,000เฉยๆซื้อไอ้หมึกมาแค่หลักหมื่นบาท หลักหมื่นบาท นี่ นี่กิ่งชินนะจ๊ะพระกิ่งชินนวโรอาจารย์เนี่ยอาจารย์นำแก้วจันทร์ ไม่มีโกหกหรอกนี่กิ่งอาจารย์นำชินวโรตอนนั้นซื้อหมึกมาก็หลายหมื่นบาทนะแค่หลักหมื่น นะครับ นี่ ไม่โกหกหรอก พูดความจริงคนนับถือนะ ถ้าพูดโกหกมันก็ต้องโกหกไปเรื่อยๆอ่ะ มันต้องโกหกไปเรื่อยๆนะพระเก๊แม่งก็บอกแท้นะพระชุบทองแม่งก็บอกว่าแท้ ไอ้พวกโกหกแม่งโกหกไปเรื่อยๆใช่ป่ะ แล้วก็ไม่มีใครซื้อมันไอ้พวกนี้ก็พวกสันดานเร็วๆโอเคเราคุยกันสนุกสนุกแค่นี้ครับ คุณโกศินทร์ inbox เลยครับเดี๋ยวแอดมินตอบไป คุณโกมันไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันของหลวงพ่อช้าง3 อันเลยนะแอดมิน นี่ ในก๊อปปี้อะไรเนี่ย เหรียญนี้ได้มาจากรักศรีเกตมันให้ผมฟรีๆสมัยก่อนนะผมจะโกหกเพื่ออะไร เนี่ยเหรียญที่ซื้อมาเกือบ10,000อ่ะอันนี้รับจากหลวงปู่นายเนี่ยนะ โอ้โห สุดยอดเลย โอเคแค่นั้น